อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วในรายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โดยคุณครูผู้สอนคุณครู Suwaiyah saro นะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์เช่นเดิมนะคะ ซึ่งจะเป็นคาบที่เจ็ดแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้วันนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะคะว่าตัวอย่างที่คุณจะให้มานั้นเป็นลักษณะแบบไหนกันต่อนะคะถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ และก่อนจะขึ้นตัวอย่างนะคะะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนิดนึงนะคะะเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์ซึ่งในคาบก่อนครูได้อธิบายไปแล้วใช่ไหมคะว่าโจทย์ปัญหาที่ใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั้นจะมีลักษณะเป็นอย่างไรก็คือจะเป็น ลักษณะโจทย์ที่เป็นโจทย์ปัญหาการคูณ และการหารนั่นเองที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างของอะไรคะปริมาณของสิ่งสองสิ่งอ่าก็คือซึ่งโจทย์จะกำหนดมาให้ก็คือจะมีสิ่งสองสิ่งด้วยกันดังนั้นสิ่งละสองจำนวน โดยโจทย์กำหนดปริมาณของสิ่งสองสิ่งมาให้สามจำนวนก็คือกำหนดตัวเลขมาให้สามจำนวนนั่นเองแล้วก็ให้เราหาอีกหนึ่งจำนวนซึ่งจะเป็นปริมาณของสิ่งเดียวกันนั้นสองจำนวนและจะเป็นปริมาณของอีกสิ่งหนึ่งหนึ่งจำนวนทีนี้ในการหาก็คืออาจหาปริมาณของอีกสิ่งหนึ่งได้ก็คืออีกหนึ่งจำนวนได้นั้นโดยใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองนะคะอ่าสำหรับคาบนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะอ่าและก่อนจะขึ้นตัวอย่างเดี๋ยวมาดูวิธีการ เขียนแสดงวิธีการหาคำตอบก่อนนิดนึงนะคะเพื่อเป็นการทบทวนให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับการเขียนแสดงวิธีเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ซึ่งในการเขียนแสดงวิธีหาคำตอบใช่ไหมคะก็คือในบรรทัดที่หนึ่งอ่านักเรียนยังจำได้ไหมคะในคาบก่อนอ่าก็คือเจอหลายตัวอย่างแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวครูจะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งก็คือในบรรทัดที่หนึ่งให้เราเขียนความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณของสิ่งสองสิ่งตามที่โจทย์กำหนดโดยให้จำนวนของสิ่งที่เราต้องการหานั้นไว้ทางขวาเสมอ และในบรรทัดที่สองหาจำนวนของสิ่งที่อยู่ทางขวาอ่าก็คือเราจะหาคำตอบที่อยู่ทางขวานั้นโดยให้จำนวนของสิ่งที่อยู่ทางซ้ายเป็นหนึ่งหน่วยก่อนนะคะก็คือเทียบกับหนึ่งหน่วยก่อน และในบรรทัดที่ส ม หาจำนวนของสิ่งที่อยู่ทางขวาอ่าก็คือคำอ่าคำตอบที่เราต้องการนั้นตามที่โจทย์ต้องการหรือว่ากำหนดมาให้หานั่นเองนะคะอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของการเขียนแสดงวิธีการหาคำตอบทั้งสามบรรทัดนะคะอ่าทีนี้มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันเลยค่ะ อ่าและตัวอย่างนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างที่อยู่ในแบบฝึกหัดนะคะก็คือฝึกคิดพิชิตแบบฝึกนั่นเองอ่ามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ อ่าตัวอย่างที่หนึ่งนะคะคือจะเป็นข้อหนึ่งอ่าโจทย์มีอยู่ว่าลูกพลับสามถุงแต่ละถุงบรรจุลูกพลับจำนวนเท่าๆกันนับรวมได้สิบสองผลโหน่งซื้อลูกพลับห้าถุงจะได้ลูกพลับกี่ผลอ่าในส่วนของสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ตอนแรกคือตรงไหนเอ่ยก็คือตรงไหนคะอ่าตรงที่เป็นลูกพลับสามถุงแล้วก็แต่ละถุงบอกว่าบรรจุลูกพลับจำนวนเท่าๆกันแล้วก็นับรวมอ่านับรวมได้สิบสองผลนั่นเองอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของสิ่งที่โจทย์กำหนดและส่วนในสิ่งที่โจทย์ถามในส่วนของประโยคที่เป็นคำถามก็คือโจทย์ถามว่าโหน่งซื้อลูกพลับห้าถุง อ่าห้าถุงจะได้ลูกพลับกี่ผลใช่ไหมเอ่ยอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของที่โจทย์ถามใช่ไหมคะดังนั้นอ่านักเรียนจำไว้เลยว่าสิ่งสองสิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือมีอะไรคะลูกพลับสามถุงกับอ่าก็คือนับรวมได้สิบสองผลนั่นเองดังนั้นการที่เราจะเขียนในบรรทัดที่หนึ่งเวลาจะเขียนแสดงวิธีทำให้เราตั้งสิ่งที่โจทย์ถามเอาไว้ทางขวาดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามตรงกับอะไรคะก็คือจะได้ลูกพลับกี่กี่ผลนั่นเองอ่าดังนั้นอ่าเดี๋ยวครูขอลบอันนี้ก่อนนะคะอ่าก็คือสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ถามว่าจะได้ลูกพลับกี่ผลอ่าดูที่หน่วยเป็นหลักเลยก็คือถามเป็นผลดังนั้นในส่วนของตัวเลขที่เป็นจำนวนที่เป็นผลผลต้องอยู่ทางขวาดังนั้นอ่ามาเริ่มแสดงวิธีทำกันเลย วิธีทำจะได้ว่าลูกพลับสามถุงนับรวมได้สิบสองผลอ่าเห็นไหมคะว่า หน่วยของเราจะมีหน่วยคือถุงกับผลใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็ส่วนที่โจทย์ถามก็คือผลนั่นเองดังนั้นผลต้องอยู่ทางขวาอ่าทีนี้มาเริ่มแสดงในส่วนของบรรทัดที่สอง ก็จะได้ว่าลูกพลับหนึ่งถุงในบรรทัดที่สองเราจะเทียบกับหนึ่งหน่วยก่อนอ่าตรงนี้ก็คือหนึ่งหน่วยก็คือหนึ่งนั่นเองลูกพลับหนึ่งถุงนับรวมได้อ่านับรวมได้ตรงนี้ทำยังไงคะให้เราเอาตัวเลขที่อยู่ทาง ขวามาหารกับตัวเลขที่อยู่ทางซ้ายอ่ะอันนี้คือเป็นการหารนั่นเองอ่ะก็จะได้ว่า สิบสอง หาร สาม หรือว่าเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนจะเป็น สิบสอง ส่วน สาม นั่นเองอ่ะต่อไปบรรทัดที่สาม ลูกพลับอ่ะก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการคือลูกพลับห้าถุงอ่ะเขียนห้าถุงลูกพลับห้าถุงนับรวมได้ดังนั้นเอาอะไรคะ เอาห้าไปคูณกับ เศษส่วนตัวนี้ในบรรทัดที่สองอ่ะอันนี้ก็คือเป็นการคูณนั่นเองก็จะได้ว่าห้าคูณเศษสิบสองส่วนสามอ่ะทีนี้สังเกตนะคะครูจะให้นักเรียนลองสังเกตว่าในแต่ละบรรทัดก็คือเราจะเขียนคำเหมือนกันเลยก็คือลูกพลับลูกพลับนะคะแล้วก็นับรวมได้ก็เขียนให้เหมือนกันทุกบรรทัด อ่านะคะดังนั้นต่อไปมาหาคำตอบในบรรทัดที่สามอ่าโดยดูว่าห้าคูณกับเศษสิบสองส่วนสามนั้นอ่า มี คู่ไหนที่ตัดได้บ้างคะเวลาตัดตัดบนตัดล่างอ่ะสามกับห้าตัดไม่ได้สามกับสิบสองตัดได้อ่ะลองดูก่อนนะคะว่าตัดได้หรือไม่ได้ทีนี้ลองใช้แม่สามดูก่อนนะคะในการตัดซึ่งพบว่าสามคูณหนึ่งได้สาม สามคูณกับอะไรได้สิบสองอ่ะดังนั้นคูณกับสี่ดังนั้นตัดได้นะคะสอง สองตัวนี้คือบนกับล่างสาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสองอ่ะตัดกันแล้วเหลือส่วนเป็นหนึ่งดังนั้นเอาตัวที่เหลือคือห้าคูณกับสี่เท่ากับยี่สิบผลนั่นเองนะคะอ่าสำหรับข้อหนึ่งแสดงว่าถ้าโหน่งต้องการซื้อลูกพลับห้าถุงแสดงว่าจะได้ลูกพลับคือยี่สิบผลนั่นเองนะคะอ่าสำหรับโจทย์ข้อหนึ่ง อ่าและต่อไปมาดูโจทย์ข้อสองกันต่อนะคะอ่ามีอยู่ว่ายังไงคะโจทย์ข้อสองบอกว่าตูนซื้อปลาเทวดาสี่ตัวจ่ายเงินไปสี่สิบแปดบาท ต่อมาซื้อเพิ่มอีกเก้าตัวจากร้านเดิมตูนต้องจ่ายเงินเท่าเท่าใดอ่าจะเห็นว่าเป็นยังไงคะตอนแรกอ่าตูนซื้อปลาสีเทวดาสี่ตัวอ่า ก็คือจำนวนอ่ะสิ่งแรกก็คือปลาเทวดานั่นเองปลาเทวดาสี่ตัวใช่ไหมคะจ่ายเงินไปสี่สิบแปดบาทต่อมาซื้อเพิ่มอีกเก้าตัวอาจจะเห็นว่าสิ่งสองสิ่งนี้เหมือนกันก็คือสี่ตัวกับเก้าตัว และต่อไปคือยังไงคะ อ่ะอันอันดับแรกคือซื้อปลาเทวดาสี่ตัวจ่ายเงินไปสี่สิบแปดบาท ต่อมาซื้อเพิ่มอีกเก้าตัวจากร้านเดิมตุนต้องจ่ายเงินอีกเท่าใดอาจจะเห็นว่าตรงนี้ก็คือเป็นยังไงเอ่ยมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันก็คือโจทย์ถามอะไรคะ ว่ากี่ บาทนั่นเองอ่าเท่ากับกี่บาทใช่ไหมคะข้อนี้ ดังนั้น หน่วยที่เป็นบาทต้องอยู่ทางขวานั่นเองใช่ไหมคะหน่วยตัวกับบาทอ่าหน่วยก็คือจะมีตัวกับบาทใช่ไหมคะดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามคือตุลต้องจ่ายเงินเท่าใดเท่าใดตรงนี้ก็คือบาทดังนั้นหน่วยที่เป็นบาทต้องอยู่ทางขวานั่นเองอ่าดังนั้นวิธีการเขียนในบรรทัดแรก เราต้องเขียนว่าตุลซื้อปลาสี่ตัวจ่ายเงินไปสี่สิบแปดบาทอาจจะเห็นไหมคะนักเรียนเห็นไหมคะว่าอ่าก็คือจะมีตัวกับบาทดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามเป็นบาทบาทต้องอยู่ทางขวานั่นเองอ่าต่อไปบรรทัดที่สองให้เทียบกับหนึ่งหน่วยก่อนก็คือทางซ้ายหนึ่งหน่วยก็จะเป็น ตุลซื้อปลาหนึ่งตัวจ่ายเงินไปอ่าทีนี้เอาอะไรคะ เอาสี่สิบแปดมาหารกับ สี่นั่นเองใช่ไหมคะอาหารต่อไปในบรรทัดที่สามตุลซื้อปลาตามที่โจทย์ต้องการคืออะไรคะซื้อมาเพิ่มอีกเก้าตัวซื้อเพิ่มอีกเก้าตัวดังนั้นจ่ายเงินไปก็ให้เอาเก้าไปคูณกับเศษส่วนตัวนี้คูณ ทีนี้หาคำตอบโดยดูว่ามีตัวไหนที่ตัดได้บ้างคือตัดบนตัดล่าง ดังนั้นพบว่าสี่กับสี่สิบแปดตัดได้ไหมเอ่ยโดยใช้สูตรคูณแม่อะไรคะลองดูแม่สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่คูณกับสิบสองได้สี่สิบแปดแสดงว่าตัดได้ลงตัวพอดีนะคะดังนั้นส่วนเป็นหนึ่งเอาตัวที่เหลือมาคูณกันคือเก้าคูณกับสิบสองได้หนึ่งร้อยแปดนั่นเองอ่าทีนี้สรุปแล้วข้อสองคือแสดงว่าตุลต้องจ่ายเงินอีกหนึ่งร้อยแปดบาท และต่อไปมาดูตัวอย่างข้อที่สามเพิ่มอีกหนึ่งข้อนะคะโจทย์ข้อสามมีอยู่ว่าเดือนที่แล้วครอบครัวของเดชใช้น้ำประปายี่สิบหน่วยจ่ายค่าน้ำสามร้อยบาทอ่ะส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้ตอนแรกก็คือเดือนที่แล้วครอบครัวของเดชใช้น้ำประปายี่สิบหน่วยจ่ายค่าน้ำสามร้อยบาทใช่ไหมคะ อ่าและส่วนในสิ่งที่โจทย์ถามคือเดือนนี้ครอบครัวของเดชใช้น้ำประปาสิบห้าหน่วย จะต้องจ่ายค่าน้ำเท่าใดอ่าจ่ายค่าน้ำมีหน่วยเป็นอะไรคะเป็นเป็นบาทนั่นเองอ่าเป็นบาทใช่ไหมคะนะดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถาม เท่ากับกี่บาทตรงนี้บาทต้องอยู่ทางขวาอ่าทีนี้ดูจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้มันจะมีอะไรคะก็คือน้ำประปายี่สิบหน่วยกับจ่ายค่าน้ำสามร้อย สามร้อยบาทอ่าสามร้อยบาทตรงนี้ใช่ไหมคะดังนั้นบาทต้องอยู่ทางขวาเวลาเขียนในบรรทัดแรกเราจะต้องเขียนอะไรคะอ่าบาทต้องอยู่ทางขวา อ่าเพราะสิ่งที่โจทย์ถามคือถามบาทใช่ไหมคะว่าต้องจ่ายค่าน้ำกี่บาทดังนั้นหน่วยที่เป็นบาทจะต้องอยู่ทางขวานั่นเองอ่าทีนี้บรรทัดที่หนึ่ง เราก็เขียนจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือน้ำประปาเวลาเขียนเขียนคำสั้นๆพอนะคะก็คือเป็นสิ่งที่โจทย์อ่าก็คือเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้สองสิ่งคืออะไรกับอะไรดังนั้นจะเป็นว่าน้ำประปายี่สิบหน่วยจ่ายค่าน้ำสามร้อยบาทนั่นเองอ่าดังนั้นจะเห็นว่า จะมีหน่วยเป็นอะไรคะก็คือหน่วย หน่วยอ่าหน่วยของของสิ่งสองสิ่งที่กำหนดมาให้คือยี่สิบหน่วยกับหน่วยบาทใช่ไหมคะดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามคือบาทแสดงว่าบาทต้องอยู่ทางขวานั่นเองอ่าทีนี้ได้แล้วบรรทัดแรกจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ต่อไปบรรทัดที่สองเทียบกับหนึ่งหน่วยดังนั้นน้ำประปาหนึ่งหน่วยจ่ายค่าน้ำ ให้เอาสามร้อยไปหารยี่ ยี่สิบ เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนและบรรทัดถัดไปบรรทัดที่สามเทียบกับสิ่งที่โจทย์ต้องการหาคือถ้าใช้น้ำประปาสิบห้าหน่วยจ่ายค่าน้ำก็ให้เอาอะไรคะสิบห้าไปคูณ ไปคูณกับเศษส่วนนั่นเองอ่าทีนี้หาคำตอบโดยดูว่า มีตัวไหนที่ตัดได้บ้างบนกับล่างอ่าดังนั้นพบว่าตัด ยี่สิบกับสามร้อยอ่าโดยใช้สูตรคูณแม่ยี่สิบเลยก็คือยี่สิบ หนึ่ง ยี่สิบ ยี่สิบอ่าคูณกับอะไรได้สามร้อยหรือว่าถ้าตัวเลขเยอะๆเราใช้วิธีการหายังไงคะก็คือหาว่าสามร้อยหารยี่สิบแล้วได้เท่าไหร่ถ้าลงตัวแสดงว่าตัดได้ดังนั้นเพราะว่าสามร้อยหารยี่สิบเท่ากับสิบห้านั่นเองหรือว่าเราจะดูว่ายี่สิบคูณกับอะไรได้สามร้อยก็คือคูณกับสิบห้าดังนั้นตัดกันแล้วเหลือ ส่วนเป็นหนึ่งอ่ะเอาตัวเลขที่เหลือคือสิบห้าคูณกับสิบห้านั่นเองเท่ากับสองร้อยยี่สิบห้าบาทอ่ะสรุปแล้วข้อสามนี้คือแสดงว่าเดชจะต้องจ่ายค่าน้ำสองร้อยยี่สิบห้าบาท อ่า และเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวอย่างที่ครูเอามาให้วันนี้ก็คือเป็นโจทย์ตัวอย่างที่อยู่ในเล่มแบบฝึกหัดนั่นเองนะคะซึ่งในคาบที่แล้วเราก็ได้เรียนแล้วนะคะเรื่องนี้ก็คือเป็นการเขียนแสดงวิธีการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาโดยใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองนะคะอ่าไม่ยากเกินไปนะคะดังนั้นอ่าก็คือคาบนี้จะเป็นคาบสุดท้ายแล้วในของเทอมหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นเรื่องสุดท้ายและหัวข้อเรื่องสุดท้ายที่เราเรียนใน เทอมหนึ่งนะคะหลังจากนี้เดี๋ยวค่อยมาต่อกันใหม่ในคาบในเทอมหน้ากันต่อนะคะ สำหรับวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์